สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันนะคะ ให้เราตัดริบบิ้นเบอร์สองนะคะ มาด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละเก้าสิบเซนติเมตรนะ ทีนี้ให้เราพับครึ่งริบบิ้นทั้งสี่เส้นแบบนี้เลย ขั้นตอนถัดมาเราก็จะมาเริ่มต้นทำฐานกันก่อนนะ ก็จับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งมา เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่ง ต่อด้วยเส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองนะ และเส้นสุดท้ายนะคะ ให้จับตรงที่เราพับครึ่งนะ แบบนี้ แล้วเราก็สอดเข้าไปในรูของเส้นที่หนึ่ง จากทางด้านซ้ายนะ สอดเข้ามาแบบนี้ แล้วกางรูของเส้นที่สี่ออกพร้อมกับไปจับเอาปลายริบบิ้นของเส้นที่สาม ลอดช่องของเส้นที่สี่ออกมาแบบนี้ ลอดออกมาจากรูของเส้นที่สี่นะคะเนี่ย แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นของเส้นที่สี่ให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐานแล้วนะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะจับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะคะ เอาเส้นขวาพาดมาลงมุมด้านบนนะคะ แบบนี้ โคนริบบิ้นแล้วก็กดให้เป็นรอยพับ เส้นถัดมาเส้นด้านหน้านะ เอาพาดมาลงมุมด้านซ้ายมือ โคนริบบิ้นบีบให้เป็นรอยพับ เส้นถัดมา เอาพาดมาลงมุมด้านล่าง บีบให้เป็นรอยพับ เส้นสุดท้ายเส้นล่าง เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้ก่อน แล้วก็ดึงออกมา มันก็จะได้ริบบิ้นเรียงตัวกันเป็นวงกลมแปดเส้นแบบนี้ ทำเหมือนส้มเลยนะคะ ก็คือทำฐานส้มนั่นเองพอเราได้แบบนี้แล้วก็ให้เราจับขึ้นมาทีละเส้น วนไปทางขวามือ เส้นที่หนึ่งแล้วนะ เส้นถัดมาเส้นที่สองทับหนึ่ง เส้นที่สามทับสอง เส้นที่สี่ทับสาม ที่มือจับจะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ข้างล่างตรงฐานก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น จากนั้นกลับมาที่สี่เส้นด้านบนที่มือเราจับอยู่ ให้เราปล่อยเส้นล่างสุดที่สามเส้นนี้ทับมันอยู่ เราเอาวางพาดลงมาแบบนี้ แล้วเอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่างมือจับวางพาดลงมา เอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นล่างฐานเราจะเอาขึ้นมาพาดทับด้านบนจนหมดทุกเส้นนะคะ ปล่อยเส้นล่าง เอาล่างฐานขึ้นมาพาดทับด้านบน ปล่อยเส้นล่าง เอาเส้นล่างฐานขึ้นมาพาดทับ ด้านบน ทีนี้เส้นล่างฐานเราก็หมดแล้ว ที่มือจับเราก็จะมีสี่เส้น ให้เราปล่อยเส้นล่างสุดที่สามเส้นนี้ทับมันอยู่วางพาดลงมา ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้เลยนะ ทีนี้พอมือจับเหลือสามเส้นแล้ว เราก็จะเอาเส้นล่าง เอาปลายริบบิ้น สอดเข้าไปในรูนี้นะคะ รูนี้ก็คือเป็นรูที่ เราเอาเส้นก่อนหน้านี้วางพาดลงมาแบบนี้ใช่ไหมเมื่อกี้ ก็คือเส้นถัดมาเราก็จะเอาลอดลงไปในรูนี้ อ่ะ ก็เอา สอดลงไปเลยนะคะ แบบนี้ ให้ปลายริบบิ้นออกรูนี้เราก็ดึงมันออกมา เส้นถัดมานะ เส้นล่าง สอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเมื่อกี้ ปลายริบบิ้นเราก็ให้มันออกรูถัดไป เมื่อกี้เราสอดรูนี้ ปลายริบบิ้นออกรูนี้ ถัดมาเราก็ให้มันออกรูนี้เราก็จับมันออกมา เส้นสุดท้าย สอดเข้าไปในรูเดียวกัน แล้วก็ให้มันออกรูถัดไปนะคะ เมื่อกี้ออกรูนี้ ถัดมาให้ออกรูนี้ เราก็จับริบบิ้นที่เราสอดมาเมื่อกี้นี้ออกมา ก็ครบทุกเส้นแล้วเราก็ ปล่อยแล้วก็มาไล่ดึงให้กระชับทีละเส้น มันก็จะเป็น รูปส้มนะคะ พอเราดึงให้เป็นรูปร่างเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใส่เหรียญ ลงไปเลยก็ได้นะ แบบนี้ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับอีกรอบนึง ทีนี้เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้ ทีนี้ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ วางพาดลงไปหน้าเส้นที่สามนับจากซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางพาดลงมา วนไปทางซ้ายนะคะ เส้นถัดมาก็พาดลงไปหน้าเส้นที่สาม ก็คือช่องถัดกันมานั่นเอง เราจะวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเหลือสามเส้นสุดท้ายนะ ทีนี้เหลือสามเส้นสุดท้ายแล้วให้เราเอาเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูนี้นะ ปลายริบบิ้นมันก็จะมาโผล่รูนี้ แล้วเราก็ดึงออกมา เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูเดียวกัน เฉียงให้ออกรูถัดมา เส้นสุดท้ายสอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเพื่อนมันเฉียง ให้ออกรูถัดจากเส้นเมื่อกี้ เมื่อกี้เส้นนี้ออกรูนี้ ถัดมาก็ออกรูนี้ แล้วก็ดึงนะ พอได้แบบนี้แล้ว เราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วปลายริบบิ้นเราจะเอามาวางหน้าเส้นที่สองนับจากซ้ายมือนะ หนึ่ง สอง เราจะเอามาวางพาดตรงช่องนี้ ปลายริบบิ้นด้านล่างเราก็ใช้นิ้วนะคะ ล็อกไว้ เราจะให้เส้นนี้เป็นหลักนะคะ เส้นถัดมานะคะ เส้นนี้ปลายริบบิ้นเราก็จะเอามาวางพาดหน้าช่องถัดจากเมื่อกี้ไปทางซ้ายนะ เมื่อกี้เราเอาลงหน้าช่องนี้ใช่ไหม ถัดมาด้านหน้าไปทางซ้ายก็คือช่องนี้ เราก็โค้งตามปลายริบบิ้นแล้วก็เอามาวางช่องนี้ถัดมาจากเมื่อกี้นี้นะ ถัดมาเส้นนี้ก็วนไปตามเพื่อนมัน แล้วปลายริบบิ้นก็เอามาพาดลงหน้าช่องนี้ ใช้นิ้วนะคะ ล็อกไว้แบบนี้ ลักษณะนี้นะ ทีนี้ ช่องด้านนี้ก็คือหมดแล้วนะ ทำยังไงต่อ อ่า เราจับเส้นถัดมานะ ขึ้นมาโค้งตามเพื่อนมันเป็นลักษณะนี้ ปลายริบบิ้นให้เราสอดเข้าไปในรูนี้ อ่า แล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมา มันจะได้ลักษณะนี้ เส้นถัดมาก็โค้งตามเพื่อน ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเพื่อน แต่ว่าปลายริบบิ้นให้มันออกรูถัดจากเมื่อกี้ เมื่อกี้ออกรูนี้ ถัดมาออกรูนี้ แล้วก็ดึงออกมา เส้นถัดมานะคะ โค้งตามเพื่อน สอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเพื่อน แล้วก็เฉียงให้ปลายริบบิ้นออกรูถัดมา ก็คือรูนี้ ก็ดึงออกมา เส้นถัดมา โค้งตามเพื่อน สอดเข้าไปในรูเดียวกันกับเพื่อน ปลายริบบิ้นก็ให้ออกรูถัดมา เส้นสุดท้ายค่ะ สอดตามเพื่อนเหมือนกัน แล้วก็เฉียงให้ออกรูถัดไป แบบนี้ เห็นไหมคะ ริบบิ้นมันก็จะออกในรูถัดกันมาเรื่อยๆนะ แบบนี้นะ พอเราสอดครบหมดแล้วเราก็ปล่อย แล้วก็เราก็มาไล่ดึงทีละเส้นให้กระชับค่ะพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็พลิกกลับมา แล้วเราก็เก็บปลายริบบิ้นนะคะ ตามลายเส้นเลย สอดไปตามลายเส้นนะทีนี้เราก็สอดเก็บปลายริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ พลิกกลับด้านมา มาด้านนี้ ให้เราสอดตามลายเส้นของมันอีกรอบนึงนะคะ สอดตามเลยนะคะ ทำให้ครบทุกเส้นเลยทำเหมือนดอกทิวลิปเลยนะคะ ทีนี้พอครบทั้งแปดเส้นแล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ทีนี้ให้เราจับเส้นไหนก่อนก็ได้นะ ขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ แล้วก็โค้งไปทางซ้ายแบบนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นเราจะสอดไปตามลายเส้นนี้ แล้วก็ดึงมันออกมานะ เราจะสอดไปจนครบทั้งแปดเส้นนะคะ จับแบบนี้นะ โค้งแบบนี้ ให้มันเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ เหมือนกับเราทำริบบิ้นไว้ทุกนะ เราจะเอา ริบบิ้นด้านซ้ายไขว้ทับด้านขวาแบบนี้นะคะ ซ้ายทับขวาแบบนี้ ทีนี้ปลายริบบิ้นเราจะสอดไปตามลายเส้นนี้นะ อ่า พอไขว้แล้วเราก็สอดเลยนะคะ เส้นถัดมานะคะ ไขว้นะคะ แบบนี้ อีกรอบนะคะ จับริบบิ้นมาแล้วก็เอาโค้ง ไปทางซ้ายแล้วก็ซ้ายทับขวาแบบนี้ ทีนี้ปลายริบบิ้นสอดไปตามลายเส้นนี้ โค้งนะคะ ไขว้ทับขวาแบบนี้ สอดไปตามลายเส้น จับขึ้นมาโค้งไขว้ทับขวา แล้วก็เอาปลายริบบิ้น สอดขึ้นไปตามลายเส้น โค้งไขว้ทับขวา แล้วก็จับปลายริบบิ้นสอดไปตามลายเส้น เส้นถัดมานะคะ โค้งไขว้ทับขวาแบบนี้ จับปลายริบบิ้นสอดไปตามลายเส้น เส้นสุดท้ายนะคะ ถ้าทำคล่องแล้วก็ไม่ต้องโค้งมาแบบนี้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็จับขึ้นมาโค้ง แล้วก็สอดเลยนะ แบบนี้ แต่ว่าถ้ายังไม่ชินไม่คล่องนะคะ ก็โค้งมาไขว้ทับขวาอย่างนี้ก่อน แล้วค่อยจับริบบิ้นแยกออกมา แล้วก็สอดขึ้นด้านบนนะ ตามลายเส้นของมันแบบนี้ ทีนี้พอเราสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็ไล่ดึงพร้อมกับจัดกลีบดอกไปด้วยนะ มันจะได้สวยนะคะ ถ้าโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใช้กรรไกรนะ เราก็จะตัดนะคะ ริบบิ้นที่เกินมานี้ออกนะ เราจะตัดจากทางด้านนี้ หรือว่าพลิกกลับมาตัดทางด้านนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าพลิกกลับมาตัดทางด้านนี้มันจะง่ายกว่านะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำใบกันนะคะ ให้เราตัดริบบิ้นเบอร์สามสีเขียวมาด้วยกันทั้งหมดสองเส้นนะ หรือว่าใครจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ไม่ว่ากัน อันนี้ที่ตัดมาความยาวประมาณ แปดจุดห้า เซนนะคะ ทีนี้เราก็พับครึ่งแบบนี้เลย ประกบเข้าหากันนะ แล้วก็พับครึ่งตามยาวอีกรอบนึง จะได้ลักษณะนี้นะ ต่อมาเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะคะ ให้โค้งเหมือนใบไม้แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาทำรอยหยักให้มัน หรือว่าใครจะออกแบบใบให้เป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยพอเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลี่ออกนะ มันจะได้ใบลักษณะนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะทำอีกเส้นหนึ่ง พับครึ่งริบบิ้นนะ แบบนี้แล้วก็พับครึ่งตามยาวอีกรอบนึง ทีนี้เราจะตัดด้านนี้นะคะ เราจะตัดทำใบด้านนี้นะ อย่าตัดด้านนี้นะ ไม่งั้นมันจะแยกออกจากกัน อ่า เราจะตัดด้านนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดให้โค้งเหมือนใบไม้นะ อ่า แบบนี้ ทีนี้ก็ทำรอยหยักให้มันทีนี้ก็เป็นอันครบแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบด้วยกันทั้งหมด สองเส้นนะ ต่อมาให้เราพับครึ่งตามยาวอีกรอบนึงนะคะ แบบนี้ ให้มันเป็นรอยเลยนะ ทำสองเส้นเลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้ให้เราประกบใบทั้งสองเส้นนะคะ เข้าด้วยกันแบบนี้ ให้รอยนี้นะคะ ของเส้นนี้นะ มันตรง วางให้ตรงกับ รอยพับครึ่งตามยาวของใบด้านล่างนะ แบบนี้ ทีนี้พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่ง ทีนี้ด้านนี้รอยครึ่งตรงนี้ก็ต้องเท่ากับรอยแบ่งครึ่งของตรงนี้นะ เห็นไหม ตอนนี้มันไม่เท่ากัน ทีนี้เราก็ ขยับให้มันเท่ากันแบบนี้ ด้านนี้เท่าแล้ว ทีนี้กลับมาด้านนี้อีกรอบหนึ่งเท่าไหม อ่ะ ก็เท่าแล้วนะคะ แบบนี้นะ ด้านนี้ตรงกับรอยนี้นะ พลิกกลับมาด้านนี้ก็ ให้ตรงกันนะ เห็นไหมด้านนี้ก็ ตรงกันแล้ว ด้านนี้ก็ ตรงกันแล้วนะคะ มันอาจจะขยับนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ ทีนี้พอมันตรงกันแล้วเราจะทำยังไงต่อ ทีนี้เราก็จะใช้ปืนกาวนะคะ ทากาวลงไป ทีนี้เราก็ติดนะคะ อ่า ทีนี้ใบมันก็จะประกบกันเรียบร้อยแล้ว พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราเอาแม็กนะคะ เย็บลงไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะ เราจะเย็บด้านนี้ หรือว่าจะเย็บด้านนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเราก็ อ่า แม็กลงไปเลย จะได้ลักษณะนี้ ต่อมาเราก็จะเอา ตัวดอกกับใบนะคะ มาประกบเข้าด้วยกัน ทีนี้ ให้เรานะคะ ติดกาวลงไปตรงนี้ ตรงกลางเลยนะ แล้วก็เอา ติดลงไปกับตัวดอกนะคะ เราก็เล็งให้มันอยู่ประมาณตรงกลางนะ อ่า ทีนี้ก็กดเลยนะคะ มันก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ